โอเค <laughs> คิดนานอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณคง คงเจอห้องก่อนพี่อีกนะเอาจริง <laughs> ต้องบอกว่า เราเจอคนแย่งห้องเราก่อน <laughs> อ้าว ปีนมาทำไมวะ อยู่ดี อยู่ดีพี่แกก็ปีนกลับอ่ะไม่เข้าใจ โอ้ยโอ้ย ตอนแรกก็รู้ว่ามันไม่ถึงนะแต่แบบใจก็อยากลอง เหมือนเราจะได้ยินเสียงเครื่อง เราเดินอ้อมดีกว่าเดี๋ยวมีคนมา ชั่วร้ายกับเรา ทิชชู่ปั่นตรงกลาง คนนี้คือโคหรือเปล่า นี่ไงเอ้ยฮะฮะ ฮะ ติดเอาติดสันกำแพง ไม่ โอ้จริงๆควรจะได้แผลหนึ่งอ่ะ ยิงดิ ไม่ยิงอีกโคตรขี้งกโคตรขี้งกโคตรขี้งก และไอ้นั่นก็ยังไม่วิ่งครับ ไปไล่มันก่อนก็ได้วะให้มันปั่นอย่างช้าๆไป โอ้โหมีการเดินติดตัวเป็นงานดีลากกันไปหาโค เครื่องจะได้ไม่เสร็จ ปักหมัด ฮะว้าว วัดเสมียน วัดเสมียน ยิงไปแล้วก็หนีไปซะ สวยเห็นช่างเครื่องกลซึ่งน่าจะเป็นคนที่มาช่วยคนถัดไป หรือว่าจริงๆแล้วชิชชูจะมาช่วยวะ ชิชชูน่าจะปั่น เครื่องใหม่หรือว่านั่นคือฮุก ไม่มีใครรู้ โอ้มาปั่น ตรงนี้เหรอ ปล่อยเลยเหรอ เออน่าจะปล่อยเลยนะเนี่ย อืม อืม หนึ่งสอง โซน3เครื่องนี้ก็ได้นะ ถือว่าใช้ได้อยู่ This is a joy. This is a ตัวหลัก And this is a joy. มาแล้ว มาแล้ว ฉีด เลยไม่เลยว่ะมันเป็นโคมันนาน นานจริงนานจริง ย้อน ไม่ย้อนเหรอวะใจจังวะเฮ้ย ใจจังวะเฮ้ย เมกกลับไปปั่นแล้ว ต้องไปพังเครื่องเนี่ย ลากถึงปะวะ แม่ โหเร็วจังวะ อย่างวะเนี่ยเพิ่งตีล้มมามันลุกเร็วจัง ยิวกันเร็วเร็ว อ๋อพันลี ไปดึงอีกไหม ยอดนักดึงทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวนะเขาจะไปไหนเนาะ เช็คหลุมก่อนดิ หลุมอยู่ไหนเนาะอยู่นี่ หลุมอยู่นี่ แล้วหูก็ขึ้นใช่ไหม มาอีกแล้ววะเกมซ่อนแอบ เราผ่านการซ้อมด่านนี้มาพอสมควร เฮ้ อ๋อ this is a joy แย่ละ มันไม่ฟ้องหรอกโอ้มีจอยยืนอยู่ตรงนี้ แต่ตัวหลักแม่งไม่รู้ไปไหนแล้วโอ้นึกว่า แล้วตะกี้ <laughs> จอยก็ยืนอยู่ตรงๆนะ จอยก็ยืนอยู่ตรงๆนะ ก็ไม่เห็นนะเพลงต้องขึ้น โอเคเรียบร้อย สวัสดีคุณเพื่อนเรียกอีเตียนะครับ <laughs> ชื่อนี่ฮาเชีย <laughs> ไม่เห็นตีก็อีตามชื่อคลิปเลยมาโหดมากหรือว่ามันเป็น เคล็ดลับวิชาวะว่าต้องตั้งไปแบบนี้แล้วมันจะไม่ตี <laughs> แรงสูงนิยมเอาคีเร็ว